หมวกนี่ละไป เอกลักษณ์
เอาทำที่แม่กินเบียร์ไปเท่า
สวัสดีค่ะ ครีเอเตอร์ทุกท่านทุกคน อันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
แม่บัวเลิศคนทำสวน แม่วันเพ็ญ ยายเพ็ญมักอวด
จ้า สวัสดีจ้า
แม่อ่อนตะลอนทุ่ง คนสวยทำอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ
บุญน่ะเพิ่นพากันถืออิหยังน้อนั่น แก้วอิหยังน้อนั่น แม่บัวเลิศ
น้ำลำไย
น้ำลำไยเย็นๆ หวานๆ บ่
เย็นๆ
น้ำลำไยเย็นๆ หวานๆ โอ้ มื้อนี้ปิกนิกกัน มาปิกนิกกันอยู่บ้านแม่ลิ คนทำสวนอยู่ไหนเอ่ย ยกมือออกมาแน่
อยู่นี่ค่ะ
แม่ลิคนทำสวนอยู่บ้านแม่ลิเด้อมื้อนี้ จ้า จ้า มื้อนี้มาปิกนิกกัน เบิ่งดูพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน ปิกนิกกันแบบตามภาษาของคนบ้านๆ แม่อ่อนตะลอนทุ่งกำลังสับมะละกอ สิเตรียมส้มตำ แนวกินกับเบิ่งพี่น้อง มีแต่แนวกินบ้านๆ เฮาเด้ ปลา ย่างปลา ย่างปลากินกับส้มตำ มะละกอก็มีเรียบร้อยแล้ว ย่ำอีก ย่านบ่อิ่ม พี่น้องสิมาหลาย พี่น้องสิมาหลายคู่หลายคน อาหารบ้านๆ เฮามีหยังก็มาซุมกัน กินกัน กินกันซุมกัน มาฉลองกินข้าวอยู่บ้านแม่ลิ ขาดบ่ได้คือส้มตำ อาหารหลัก
แล้วหน้าใหม่
เออ อาหารหลัก อาหารหลัก อันนี้มันหยังน้อนี่ หม้อหยังน้อนี่ แม่วันเพ็ญ
ต้มปลาค่ะ ต้มปลาช่อนใหญ่
ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ค่อยนะ ห้ามตัก
มาเด้อ มาเด้อ พุ้นน่ะ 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 ปลาตอนปลาขาวจูนพูน
ต้มใส่มะกอกอย่างดีนะคะ
ต้มแบบบ้านๆ เฮาเนาะ ใส่มะกอก น้ำขาว แซ่บ ซดน้ำ
แค่นั้นจบ เกลือ
ต้มแบบอีสานบ้านเฮา
ผงนัวนิดนึง ต้มปลา แค่นั้น ไม่มีอะไรปรุงแต่งมาก
ต้มปลาแบบบ้านๆ อีสานบ้านเรากินแบบนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บๆ กินอาหารบ้านๆ บ่ได้เฮ็ดยาก เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าก็อร่อย แบบฉบับของคนบ้านนอกบ้านนา ปลาก็แม่นปลาอยู่สา ปลาธรรมชาติเนาะ
ปลาธรรมชาติ
พุ้นแม่บัวเลิศนั่งยิ้มเปื่อยๆ อยู่พุ้น แม่บัวเลิศคนทำสวน <laughs> คนทำสวน คนทำสวนก็อัน อ่อนนภา อ่อนตะลอนทุ่ง
สวัสดีค่ะ มากินด้วยกันนะ
แม่อ่อนตะลอนทุ่งคนสวย เปิดหมวกขึ้นหน่อย พับขึ้น พับ เออ พับตรงนี้ พับ เออ พับขึ้นปลาย ปลาย นั่นแหละ แบบนั้นแหละ เออ เห็นหน้าเห็นตาสวยๆ หน่อย มีหมวกสวยๆ ใส่ เออ เออ คุณผู้ขาว ผู้ขาว ขาวไปหมด
ขาวจูน
ขาวสวย ไฮไลท์ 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 บรรยากาศก็ดีดี ลมพัดวีวี ลมพัดวีวี ว่อยๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวี
แม่อ่อน หันหน้าขึ้นเบิ่งดูพุ่น อ่อนตลอด